นี่เราก็ฟันนะ
นะ
ฟัน ห่างสัก 3 เซนก็พอมั้งเนี่ยลุงนะ
ฮะ
3 เซน
ธรรมดาเขาเอานิ้วเรากดนี่แหละ ธรรมดานะ นิ้วกดไปเนี่ย ฟันแค่นี้แค่นี้นะ
อ๋อ ช่วงหนึ่งนิ้วโป้
ธรรมดานิ้วหนึ่ง เขาว่านิ้วหนึ่ง สมัยเก่านะ สมัยเก่า นี่คนนี้มาสมัยนี้ พอคนนั้นก็ขูด ขูด ขูดให้เลี่ยมปื๊ด บางคนขูดจนเนื้อไหม้หนันเลยเนี่ย มันออกนะ มันออกดีนะ มันหมดเซลล์ไอ้เปลือกไปนะ
โอ้
ไอ้เซลล์เปลือกหาเนี่ยสำคัญ มันออกเป็นเปลือก
เราต้องขูดออกให้หมดนะ
โอ้ ขูดออกให้หมด
แล้วถ้าขูดออกไม่หมดล่ะ
ฮะ
ถ้าขูดออกไม่หมด
ขูดออกหมด ไอ้ตรงอะไรก็จะออก
อ๋อ มันก็จะบวมขึ้นมานะ
จะบวม
พอบวมขึ้นมาก็รากไม่ออก
เอ๊ะ เป็นเปลือก เห็นไหมฮะ เราเคยทำคลิปมาแล้วอะ ไอ้ห่ามันออกก็ไปแกะดู โอ้โห เราแกะดูนะ เราเว้นอยู่ตรงนี้มา
อ๋อ
นี่พอเราแกะดูเปลือกไอ้สองข้างเนี่ยมันติดกัน
โอ้
มันเป็นเปลือกแบบนี้แหละ
อ๋อ
เออ ไอ้ห่าเป็นออกวะเนี่ย โอ้ ไอ้ห่า
นี่พอเราขูดเสร็จนะ ขูดเสร็จ เอากะปิทา
ที่ขูดเสร็จในนี้ เดี๋ยวบนนั้นละ เดี๋ยวเรานั่นเสร็จ เอากะปิทา พอหมดตัวเนี้ย ทานี่เนี่ย สักพักแล้วก็มาห่อ
เว้น พอทาเสร็จเว้นไว้สัก 10 นาทีนะ
นี่แล้วก็มา
เว้นไว้ทำไมล่ะ
ฮะ
เว้นไม่ต้องใช้เวลา 10 นาทีเว้นไว้อะ
เพราะว่าให้อันนี้มันแห้งก่อนนะไงล่ะ
อ๋อ ให้มันแห้ง
ไอ้กะปินะ
พอ
ให้มันแห้ง มันดูดเข้าไปในนี่ก่อน
อ๋อ ให้กะปิมันแห้งแล้ว กิ่งมะนาวนี่มันก็จะดูดกะปิเข้าไป
เซ เซ เซ
ไปเป็นสารตั้งต้นในการที่จะออกราก
ใช่ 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 ใช่
พอทากะปิเสร็จก็เอากาวมะพร้าวมาหุ้ม
ก็ผ้าห่ม
มัด แล้วทำไมเราต้องเลือกใช้กะปิอะ
ฮะ
มันออกรากเป็นยังไง ดีกว่าอันอื่นยังไงอะ
มันดีกว่ายา ก็เคยใช้ยาเหมือนกัน แต่ว่าพอใช้ยาแล้ว รากมันไม่อ้วน ไม่สวยอะ สู้กะปิไม่ได้
ถ้ากะปินี่ก็คือว่ารากอ้วน ออกไว แข็งแรง
ไหว แข็งแรง เหมาะดีกะปิเนี่ย
โอ้ แบบนี้พอเราไปปลูกลงดินรากมันก็แข็งแรง มันก็ไปเดินในดินได้ไวอะนะ
เซ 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 บางกอนเนี่ย พะนัน บางคนเขาว่าเอามันหมู ไอ้หมูมันหมันนะ เอามาชิ้นไง ว่ามันนะเคยทา นี่เราลองเคยเอามาทาแล้ว ไอ้ห่าพอทาเราปล่อยทิ้งไว้สักพักนี่ ห่าเดี๋ยวหมดหมาแล้วเฮ้ย
<laughs>
<laughs> ตายกิ่งมาแล้ว
<laughs>
โอ้ย ห่อมาเกาะ แล้วพอเราห่อทับเนี่ย ตัวที่ว่า พอเราพาทุงที่ว่าผูกคอนั่นนะ มันเข้าได้ ไอ้มดห่าเนี่ย
โอ้
ไม่ได้ สู้กะปิไม่ได้
กะปินี่คือว่าดีที่สุดแล้วนะ
กะปินี่ดีที่สุด มันไม่เข้าเลยกะปิเนี่ย ไม่เข้า
ประหยัดกะตังค์ด้วย
ได้ ประหยัดด้วย
ข้อนิ้วโป้งหนึ่งใส่น้ำได้เป็นขวด น้ำดื่มได้เป็นขวด แล้วมาใช้เกิดประโยชน์คุ้ม
โอเค
อ่ะ ขอบคุณ ลองฟังกันดูครับทุกท่าน